ฉันเป็นคนชอบเสพสื่อ ชอบอยากมีส่วนร่วมไปซะทุกเรื่อง เห็นอะไรไม่เข้าตา ไม่ชอบใจ ก็จะเม้นด่า และแสดงความคิดเห็นอย่างเมามัน ด้วยความสะใจ โดยไม่เคยคิดถึงผลลัพธ์ใดๆที่จะตามมา จนวันหนึ่ง ฉันได้รู้จักเขาแบบจริงจัง ทั้งที่เขาก็อยู่กับฉันมานาน
ขอนั่งทุกคนนะ เมื่อกี้บ่นอะไรอยู่อะ
อ๋อ ก็ ไอ้คลิปประธานบริษัทปลอมตัวมาดิ น้ำเน่ามาก ชีวิตจริงมันไม่มีอะไรหรอกแบบเนี้ยไร้สาระ งานห่วยๆแบบเนี้ยปล่อยออกมาได้ยังไง
มันก็ต้องดูที่เจตนาของเขา เขาแค่อยากนำเสนอความเท่าเทียม ไม่บูลลี่ ไม่แบ่งแยก เหมือนที่เธอกำลังทำอยู่นี่ไง
ก็ ฉันก็พูดตามที่ฉันเห็นน่ะ
พูดนะพูดได้ แต่เราก็ไม่ควรไปด่าไปว่าเขา อีกอย่างอ่ะ เขาก็ไม่ได้ทำให้เราหรือใครเดือดร้อนสักหน่อย
อืม ที่นายพูดมามันก็มีเหตุผลนะ แล้วนายเป็นใครเนี่ย
ฉันก็คือสติของเธอไง
สติของฉัน สติหน้าตาแบบนี้เหรอ
แล้วเคยเห็นเหรอว่าสติหน้าตาเป็นแบบไหน
เฮ้อ
นั่นไง
แล้วนายมาทำไม
ดูนั่น
เฮ้ย ใครแชร์20 คนแรกรับไปเลย 5,000 บาท โอนเข้าบัญชีโดยตรง แฮะ ตกใจหมด
จะกดแชร์รู้ยังว่าข่าวจริงข่าวปลอม
จริงหรือปลอมก็ไม่เห็นจะเสียหาย ก็แค่กดแชร์เอง
แล้วข้อมูลส่วนตัวกับบัญชีที่จะส่งให้เขาไปอ่ะแน่ใจได้ยังไง ว่าเขาจะไม่เอาไปทำเสียหาย แล้วถ้าโดนเรื่องการเปิดบัญชีฟอกเงินนะจะหนักนะรู้ไหม
ขอบใจมากนะ ถ้าไม่มีนายคอยมาเตือนอ่ะ ฉันคงตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพไปแล้ว
เมื่อกี้ พอขาดสติไม่มีสติ ก็ขาดการยั้งคิดที่มาเนี่ย ก็อยากให้มีสติไง จำไว้นะต่อไป เมื่อขาดสติจิตก็จะเป็นอกุศลทันที ซึ่งอกุศลกรรมบทนั้นแบ่งแยกได้3หมวดหลักๆก็คือ 1. กายกรรม
กายกรรมที่เป็นกีฬาผาดโผน
ถูกต้อง ไม่ใช่ มันจะมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหลักๆก็จะอยู่ในหมวดที่2ก็คือวจีกรรม ซึ่งก็คือการพูดเท็จส่อเสียดหยาบคายการให้ร้ายผู้อื่น
พูดเหมือนไลฟ์โค้ชเลยนะเนี่ย
เสพสื่ออย่างมีสติคิดวิเคราะห์แยกแยะให้เยอะๆเมื่อสติมาปัญญาก็จะเกิดเมื่อปัญญาเกิดสัมมานุสติก็จะตามมา สังคมติดลบต้องสยบด้วยพลังบวก แล้วจะทำให้เราเสพสื่ออย่างสตรอง
คุยกับใครอ่ะ
แหม นะ